ขอร้องเพลงนี้ด้วยการร้องสดๆไม่มีเนื้อ ถวายแต่องค์หลวงพ่ออันเป็นที่เคารพของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ สวัสดีไปยังน้องพี่ชาวเมืองจันทบุรี ขอบอกบุญแฟนๆที่รัก ต้องขอขอบคุณจะขอบอกบุญว่ากันสักที นานๆได้มาพบกัน ชาวเมืองจันทร์ต่างมีไมตรีแฟนๆที่รัก อย่าเพิ่งนายนี้ชาวจันทบุรี นั่นยังไง มีประวัติว่าเป็นตำนาน มีอาจารย์ผู้เกรียงไกร หลวงพ่อเขียนคงจำกันได้เป็นพระยิ่งใหญ่ เมืองจันทบุรี แหล่ชุดนี้เป็นตำนานเขาคิชฌกูฏครับอาจารย์ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
เจริญสุข ทุกทุกท่าน เจริญสุข ทุกทุกท่าน มาฟังตำนานอันเลิศรู้ชีวประวัติ ท่านพระครูธรรมสรคุณผู้รู้ผู้เบิกบาน วัดกระทิงเขาคิดชะกูด
กับแม่ขวัญจิตศรีประจันก็มาร่วมร้อง
เอ่ยทำนองร้องแล ให้พ่อแม่ได้รู้เอ่ย เอ่ยทำนองร้องแหล่ให้พ่อแม่ได้รู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ จริงๆนะ ยอดเขาคิชฌกูฏเนยอลังกานักแสวงบุญต่างมา นมัสการ รอยพระบาทเขาคิชฌกูฏเอ้ย
สีไพรไทยแท้ จะได้ให้รู้เขาคิชฌกูฏเลิศรู้พุทธสถานนอกจากรอยพระบาทเป็นตำนานยังมีหลายสถานน่าสนใจ
จรีศรีราชา มาร้องแล เพื่อเผยแผ่ผลงานท่านพ่อเขียน ด้วยคุณงามความดีท่านภาคเพียร ท่านพ่อเขียนเทพเจ้า แห่งจันทบุรี
ธาธรรมาสังฆาญาติโยมไหลมาตามศรัทธาท่านพ่อเขียน ญาติธรรมทั่วทิศวนเวียนมากราบท่านพ่อเขียนขอให้มีโชคชัย รับแจกสิ่งเป็นมงคล ขยันเลิศล้นทำมาค้าขาย
ครับผมกรุงศรีวิไลก็รับใช้ในบทเพลงเหล่านี้ด้วยกราบขอบพระคุณที่ท่านร่วมงานบุญครั้งนี้ทุกท่านครับเทปทั้งหลายที่ท่านได้บริจาคให้กับทางวัดเป็นเงินค่าบริจาคนั้นเป็นเงินกุศลการกุศลทั้งสิ้นนะครับขอบพระคุณท่านผู้เกียรติที่รักทุกท่านขอให้โชคดีและก็มีความสุขทุกท่านครับขอบคุณครับ
ก็เมื่อปีสองห้าหนึ่งสาม มีชายห้ามห้ามทำไม่เข้าท่าขึ้นเขาคิชฌกูฏโดยไม่ศรัทธาเยอยันกล่าวหา ว่าหินอะไร ทั้งรองเท้าเจ้าก็ไม่ถอดแล้วนอนหลับฟอดไปพักใหญ่ๆฝันว่าวิ่งจากที่สูงลงสู่บันไดแต่ที่ไหนได้ตกเขาเสียงดัง ไม่ถึงกับตายแต่ศีรษะแตกวิญญาณไม่แยกทันนะอภัยให้มีสาวงามเด่นสวมรองเท้าเข้าไปแล้วไม่กราบไหว้ จึงโดนโทษทันนะมีลมมาแรงแรงมาพัดเอาร่างลอยเคว้งคว้างสาวนางนั้นชนเอาหินแน่สลบ อยู่ยาวนานเดชะบุญกรรมการพระบาทรับทัน มิตรที่นั่งโปรดฟังเรื่องจริง นางเอ้ย ญาติมิตรที่นั่งโปรดฟังเรื่องจริงเพื่อนและนายติ่ง ไม่รอรังนำเรื่องมาบอกกับพระเสียงดังที่วัดพระนาไม่ห่างให้ท่านฟังคำนำเรื่องไปเล่า แล้วกล่าวแถลง ว่าผมเห็นแจ้งช่างใหญ่เหลือล้ำรอยพระบาทบนยอดเขาช่างสง่างามนี่คือสัตว์จะทำแห่งความจริง หลวงพ่อเพชรเจ้าอาวาสวัดพลับ เมื่อได้สดับ เห็นคุณค่ายิ่ง ขึ้นไปสำรวจพบเป็นเรื่องจริง ดังที่นายติ่ง กล่าวขานมา
ถ้าหลวงพ่อท่านรู้คงเสียใจ ที่ลูกไทยล้านไทยไกลศีลธรรมโครงการนำวัดเข้าสู่ซึ่งหมู่บ้านสร้างวิมานพูนผล จนรุ่นหลัง ทุกครอบครัวให้มีแรงมีพลังประดุจดังได้เพชร เม็ดน้ำงามฟังสีไพรไทยแท้เอ้ยกึกเอ้ยกึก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  เอ้ย บุรีมีอะไรใครอยากรู้หลวงพ่อเขียนท่านสู้ เป็นดังลามอธิบายไว้หมด เป็นบทความตอบคำถามของดี ที่เมืองจันทร์เมืองจันทร์นั่นนา ในอดีตพระเจ้าตากมาสถิต และตั้งมั่น
บุญ บุญ บุญ
ทำแล้วสุขใจ กรรม กรรม กรรมจะทำทำไม บุญ บุญ บุญทำแล้วสบายใจทำบุญทำทานบังคับกันไม่ได้อยู่ที่จิตใจใสศรัทธาอยู่เนืองเนืองแสงธรรมส่องใจและสดใสรองเรืองทำบุญต่อเนื่องและศรัทธาด้วยใจ พอเติบใหญ่มี ปัญญา ต้องมาต่อสู้ ทุกคน รู้แก่ใจ เอิงเอิงเอิงเอยเกิดมาต้องใช้กรรมเก่า
มาร่วมใจกันสร้างสรรค์กุศล วอนไหว้ทุกคนตามแต่ศรัทธา มากน้อยได้บุญเกื้อกูลนำพา จงตั้งใจมาปิดทองพระประธานธูปเทียนดอกไม้นำไปกราบท่านจิตใจเบิกบานเพราะกุศลผล บุญ
เขาคิชฌกูฏหรือเขาพระบาทหลวงนี่ เดิมจริงๆ
เอ็นจึงเจนดูช้างละเมืองแห้ง
มาดีใจจริงๆที่ได้พบรอย
เฮ้ยพวกเราทำอะไรกันวะนี่ไม่ต้องสองคนสิวะนำหน้าเลยเขียน ถ้าสองคนจะตาม
ถึงกูจะตัวเตี้ยก็รุ่นพ่อมึงแล้วเว้ย
อ้าว ทำอะไรกันล่ะ
ทอดแห
มีน้ำมันหรือยังล่ะ
มีตะหลิวมีกระทะด้วยทุย
เปาะ
แยกคำพูดกูอีกได้เนี่ย นี่เอ้ย
ใครเป็นคนชวนเพื่อนหนีการเรียนไปบอกมาสิ
อุ้ย นึกว่าบาป โอ้ยกำลังหิวอยู่พอดีเลยเนี่ย
ท่านกำนันน่ะมีธุระอะไรกับอาตมาเหรอ
เป็นเจ้าอาวาสแทนหลวงพ่อลุ่งที่มรณภาพ
อาทิตย์เราไปไหน
ฉันก็ว่าจะไปไหว้รอยพระบาทเหมือนกันแหละ
อบายมุขวัดเรานี่ไม่มี โจรขโมยไม่มีคนจะมาทำบุญไม่มีเฮ้ยมีนี่คน ทำไมเป็นคนอย่างนี้ลูกเต้าเราใครทำให้เดือดร้อนท่านกำนันไม่มานี่ใครจะดูแลเออลูกเต้าเราใครต้องดูแลไม่ใช่ว่าวัดบาจัดงานอย่างนี้จะมาทำอย่างนี้ได้อย่างไรจริงไหมครับหลวงพี่ ไปตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างนี้นะเขาเรียกว่าพระร่วง ที่พระหาย